มากพี่ตื่นเต้นมากเพราะว่า จะบอกว่าไบร์ทเป็นคนแบบละเอียดมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของโชว์เราก็อยากทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยตื่นเต้นมากๆจะบอกว่าแบบเมื่อกี้ happy มากๆรู้สึกว่าทำได้แบบโอเค
แต่มันดีมากเลยนะ
เนาะใช่ไหมรู้สึกว่า
ดี กว่าตอนซ้อมอีก
จริงเหรอขอบคุณค่ะชอบกันไหมคะ
ชอบพี่อิงเหรอครับ เนี่ยอยู่เป็น
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
คือ ต้องบอกเหตุผลก่อนคือคนอาจจะงงว่าเราไม่เคยแบบได้มีโอกาสร่วมงานกันเลยเนาะก่อนหน้านี้
ใช่
แต่จริงๆเบื้องหลังคือเราเฉียดไปเฉียดมาจะได้ทำงานด้วยกันมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ จริงค่ะ
แล้วคือผมประทับใจมากๆวันที่ผมมายืนอยู่ตรงนู้นน่ะผมมาดูคอนเสิร์ตคุณตรงนั้นห้องนู้นที่ผมเต้นที่พี่เฟยเต้นเนี่ย
ใช่ ไหนบอกไม่ชอบเต้น
พูดพาไป
ไม่แต่คือวันนั้นได้เห็นคลิปหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนดูสนุกมากแล้วก็ ไบร์ทดูสนุกกว่าพี่ที่อยู่บนเวทีอีกอะ
ผม enjoy ผมชอบดูคอนเสิร์ตมากแล้วผมก็รู้สึกว่า แบบพี่อิงเก่งมากเลยอะพี่อิงเป็นศิลปินที่เก่งมากๆแล้วเราเห็นแบบเห็นพี่อิงยืนอยู่ตรงนี้แล้วตอนที่อยู่ตรงนั้นนะผมแบบ อยากลงไปร้องด้วยว่ะ
เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่บอกอะ จะได้แบบเอาไมค์ไปให้เลยแบบนั้นนะ
<laughs> แล้วแบบก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงอยากจะร้องเพลงกับพี่อิงที่นี่ครับ
ขอบคุณมากๆที่ชวนมาค่ะรู้สึกดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยมากๆเลยพูดจริงอันนี้แบบ ตอนที่ติดต่อมาก็รู้สึกว่าต้องรับแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกันสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากที่ชวนมา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เย้
เย้
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากถามแล้วก็เชื่อว่าทุกคนในฮอลล์นี้น่าจะอยากรู้ คือเพลงที่เราเล่นกันไปอะค่ะ ไบร์ทเป็นคนเลือกมาหมดเลย
หมดเลยเหรอ จริงเปล่า
หมดจริงคืออยากรู้ว่าทำไมไบร์ทถึงเลือกเพลง Can't Take My Eye Off You
มันดูไม่เข้ากับผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ จริงเหรอคือทุกคนจะบอกว่าแบบทำไมไบร์ทเลือก Can't Take My Eyes You ไม่ใช่เพลงที่ไบร์ทฟังเลยมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันคือเป็นเพลงที่ทุกคนน่ะ รู้จักอยู่แล้วแหละแล้วก็ทุกคนชอบพิงว่าพิงก็รู้สึกแบบคือแค่เพลงขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเราร้องได้แล้วอะแต่แค่
ใช่
เข้าใจว่าก่อนหน้านั้นอะเราอะดูไบร์ทมาแบบเหมือนมีเพลงแบบเท่ๆเพลงที่แบบร็อกเท่ๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบเซอร์ไพรส์มากๆตอนนั้นอะจะบอกว่า ตอนที่ได้ยินว่าเรื่องเพลงเนี้ยเราตื่นเต้นมากเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกเป็นยังไง
แต่ชอบใช่ไหม
ชอบจริงชอบมากขอบคุณนะคะ
โอเค เพราะว่าจริงๆเพลงเนี้ยผมเลือกตามใจเขา คือผมได้ยินว่าพี่อิงฟังเพลงแบบ oldie ฟังเพลงแบบที่แบบถ้าเป็นเพลงสากลก็ขอเป็นเพลงแบบที่แบบอมตะนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเคยฟังเพลงนี้กันเคยได้ยินใช่ไหมครับ เนาะแล้วผมก็เลยแบบอยากจะทำโชว์เพลงนี้แล้วแบบให้ทุกคนได้ร้องตามไปด้วยได้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเป็น Can't Take My Eye Off You ครับ
ซึ่งมันดีมากขอบคุณมากที่เลือกเพลงนี้
โอ้ขอบคุณมากครับชอบเหมือนกันแล้วทำไมคุณถึงเลือก เอาปรบมือกันปรบมือกัน แล้วทำไมพี่อิงถึงเลือก Luxury มาครับ
พี่อิงเลือกเหรอ พี่อิงก็ไม่ได้เลือกนะ
จริงๆอ่ะ
หรือมันมีคนกลางระหว่างเราที่เขาเลือกให้เราแต่เราไม่รู้
นั่นน่ะดิ คือหมายถึงว่า คือผมเลือก Galaxy ไปตอนแรกผมเลือก Galaxy ไปแล้วผมก็แบบเอ้ยอยากลอง Galaxy ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดูต่อกันได้อะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายจบที่ Luxury ทำไมอ่ะ
ไม่คือ Galaxy อ่ะมีใครเคยฟังของดีเจอราร์ดเหมือนกันนะคะก็
ลาลูกไหลกลางพายุทะเลทรายถ้ามันเป็นฝันของเธอจะทำอะไรก็ตามใจไปฟังไหมครับ เราต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาไหมเนี่ยผมร้องเกิน
เกินไหมอ่ะ เกินหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกคือจะบอกว่าเพลงเมื่อกี้เพลงอะไรนะ Galaxy
ครับ
มันมีความแบบเซ็กซี่ไปหน่อยคือจะบอกว่าอันเมื่อกี้อาจจะเป็นสิ่งที่เซ็กซี่ที่สุดที่อิงค์วรันธรเคยทำมาแล้วก็ได้เหมือนแบบนึกออกปะว่าแบบฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเดือดเกินไปที่จะร้องเพลงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบแบบนั้นเลย ไม่เห็นจริงเลยพี่อิงเซ็กซี่ไหมครับ โกหก
ไป
เราเล่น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 
อ่ะนั่นแหละแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่น่ารักดี Luxury ก็คือแบบมันความหมายมันน่ารักใช่ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นแบบซีนจบที่น่ารักอะไรอย่างนี้
ครับ น่ารักจริงน่ารักจริง ใช่ครับแบบ ผมชอบประโยคแบบโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอเพราะวิ่งกันเป็นหนังอินเดียเลย
เออจริง
ไม่ได้เจอกันสักทีก็เลยแบบโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอคือบอกจริงๆแบบหยุดได้แล้วแบบหยุดวิ่งได้แล้วอะไรเงี้ยใช่
พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจวิ่งขนาดนี้ พี่ว่าคิดว่าพี่นึกว่าไบร์ทอยากให้พี่วิ่งขนาดนี้
เขาทำโชว์ครับ
โอเคโอเค อ่ะ
อ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะขอบคุณมากที่ชวนมา
ยินดีมากครับยินดีมากครับมีใครอยากฟังพี่วรันธรร้องเพลงต่อไหมครับ
ค่ะ งั้นขอเสียงให้ไบร์ทเลยค่ะ
ช็อต
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อยากฟังอิ้งค์วรันธรร้องเพลงกันต่อใช่ไหมครับ นะก็ติดตามตารางงานแล้วก็ไปฟังพี่อิงได้เพราะว่าวันนี้ หมดแล้ววันนี้หมดแล้ว เพราะว่าเราด้วยความที่แบบคืออันนี้ขอบคุณจริงๆคือผมรู้ว่าพี่อิงแบบคิวแน่นมากๆแล้วก็เราแบบหาคิวซ้อมตรงกันยากมากๆคือสองเพลงนี้คือเราซ้อมกันน้อยมากๆคือพี่อิงเก่งมากๆครับคือผมมีโอกาสได้ซ้อมอยู่แบบ หลายวันเหมือนกันแต่พี่อิงคือ ได้ซ้อมแบบไม่กี่ครั้งเองแต่แบบทำออกมาได้ดีมากๆแล้วผมก็แบบ happy มากๆที่โชว์มันออกมาสมบูรณ์แบบขนาดนี้
พี่ตั้งใจไงพี่คิดว่าแบบเรามาเป็น เหมือนน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีๆของคนที่ได้ดูในวันนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
โอ้ย
รู้สึกว่าต้องเต็มที่มากๆเพราะคนตั้งใจมาดูไบร์ทแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ไบร์ท
ขอบคุณครับ
ก็แบบเต็มที่มาก
ขอบคุณมากครับ
ที่ชวนมา
งั้น ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่อิงค์วรันธรอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมาก